สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีทุกคนนะครับ มาดูตะกร้อคู่นี้ระหว่างโปรโมเตอร์แดงกับ หินสปปครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นพี่ประยุทธ์อยู่ยาวกับเสียแว่นสวนผัก โอ้โหเนี่ยครับ อันนี้เป็นโปรโมเตอร์แดงนะครับ มั่นใจแกบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า ไม่ถึงร้อยครับ มาครับดูตะกร้อครับ พายตีครับ เอาครับโอ้เสียแว่นครับลูกนี้ครับ โอ้ถ้าเสียแว่นลงเตะนี้ราคาท่วมครับผม อันนี้น่าจะเป็นโปรโมเตอร์แดงครับ
โอ้ยไม่ต้องห่วงโอ้ย เขาเล่นหลายแล้ว
เอาครับ เอาครับกลับสู่เกมเหมือนเดิม แต้มหนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้ไปดู โอ้โปรโมเตอร์แดงเสิร์ฟติดเน็ตเลยครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งครับดูครับประยุทธ์อยู่ยาวเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ เสิร์ฟซ้ายครับประยุทธ์เอ้ยโอ้ตะกร้อแย่งกันครับ เอาละครับตะกร้อครับ เอาละครับ เอาละครับฝั่งนี้ครับ เอาครับตามเกมครับ ตัดไปครับ โอ้ประยุทธ์ครับเสิร์ฟดีมากลูกนี้ แต้มสามหนึ่งแล้ว เอาครับเอาครับเนี่ยครับ เป็นตะกร้อเดิมพันครับผมมีอย่างเงี้ยครับ ตัดมาครับ โอ้โหโอ้โอ้โหเอาละครับ เอาละครับโอ้อยู่ดีๆครับออกทะเลครับฝั่งนี้ครับโปรโมเตอร์ครับ โอ้โห ประยุทธ์เริ่มมั่นใจแล้วครับแต้มครับ โอ้โหนุ่งแก้ครับดูเสียแว่นจะได้แต้มเปล่าครับล้นนี่แล้วครับ เอาเลยครับโอ้โหหลังเท้าครับลูกนี้ไม่ได้ครับ เอาแล้วครับ กองเชียร์ครับผม อันนี้ครับนี่คือบรรยากาศ ข้างสนามนะครับ เอาครับ ล้นนี้ครับได้แต้มป่ะครับ โอ้โห อะไรครับ เอาครับล้นนี่ครับ โอ้เอาแล้วครับตะกร้อเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับพี่แดงครับ โปรโมเตอร์ครับ เอาแล้วครับที่โปรโมเตอร์แดงครับผม แต้มสี่หนึ่งครับ โอ้ซ้ายยังอยู่ครับโอ้โห โอ้โหประยุทธ์ เสียครับพี่ประยุทธ์ครับ เอาแล้วครับ กองเชียร์บอกว่าอยู่ฝั่งโปรโมเตอร์เยอะครับ เอาแล้วครับบอกแกก็ไม่อยากจะให้เสียครับผม ตัดไปอีกแล้วลูกนี้ประยุทธ์ เสียแว่นครับ โอ้โห เสียแว่นตีดีครับลูกนี้ ถือว่ายอมแกครับ ไปครับ เอาครับโอ้ลูกตีครับ ประยุทธ์นี่แต่ก็ซ้ายขวาครับ โอ้น่าจะหลุดครับลูกนี้ เปลี่ยนข้างแล้วเปล่าครับ แต้มห้าต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ มาครับ โอ้โห เอาแล้วครับ แต้มหกต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับเปลี่ยนข้างหรือเปล่าครับ เนี่ยครับคู่หูลิโอระหว่างเสียแว่นกับพี่ประยุทธ์อยู่ยาวนะครับ เนี่ยครับค่ายสะพานพุทธครับ พี่ใจครับเมื่อกี้ชนะไปแล้วครับโอ้โห ลืมหวานเจี๊ยบครับลืมถ่ายรูปเลยครับ โอ้น่าเสียดายครับ เอ่อ พี่สมัยเข้ามาดูครับฝากค่ายสะพานพุทธด้วยนะพี่สมัย
มาเลยสมหมายรีบมาเลย
อ่าพี่สมัยครับอยู่ตอนนี้อยู่ไต้หวันนะครับ
แล้วถ้าแกออกไปเลยแล้ว
อ่า โอเคครับกลับสู่เกมครับผม ดูประยุทธ์เนี่ยครับเบอร์เก้าครับ อุ้ยโอ้โห ข้อบล็อกนะครับลูกนี้ครับ โปรโมเตอร์ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับ ดูครับ โอ้โหล้นหรือเปล่าโอ้โหไม่ข้ามครับ ดูโปรโมเตอร์แดงจะเสิร์ฟไปไหนครับ โอ้ประยุทธ์ครับโอ้ยโอ้ยยังอยู่โอ้โหลูกนี้ครับ พอจะหลุดก็หลุดง่ายๆครับพี่ประยุทธ์อยู่ยาวครับผม แต้มสามต่อหกครับผม
บอกเราไปขายเลี้ยงหน้ามันเจ๊ก็
มาครับมาดูเสียแว่นเสิร์ฟเองครับ แต้มหกต่อสามครับโอ้พี่แว่นสืบโยงครับ เอาเลยครับ ยังอยู่ครับเสียแว่น ลากเองเลยเอาครับยังอยู่ครับหิน เอาแล้วครับ เสียแว่นได้แต้มหรือเปล่าลูกนี้ โอ้ โอ้หินครับ เล่นมั่นใจครับผมสี่ต่อหกแล้วครับตอนนี้ เอาละครับพอเปลี่ยนฝั่งแต้มขึ้นไป สองสาม เมตรครับฝั่งนู้นครับ ฝั่งโปรโมเตอร์นะครับ ที่หันหลังมาจะเป็นประยุทธ์อยู่ยาวครับเบอร์เก้าครับกับเสียแว่นสวนผักครับ เสียแว่นเปิดซ้ายครับก็ลากเองครับ กะกะต่อสองหนึ่งได้แต้มหรือเปล่าครับ โอ้โหหินครับ เหลี่ยมไม่ถนัดครับหินครับ ซ้อมเล่นไปเรื่อยๆครับเอาแล้วครับ โอ้แต้มสี่ต่อหกแล้วครับตอนนี้ ไปครับ ประยุทธ์โอ้โห ลูกนี้ยกดีครับประยุทธ์ครับ ประยุทธ์น่าจะมั่นใจเกินร้อยครับผมเบอร์เก้าครับประยุทธ์อยู่ยาวครับผม แต่ก็ซ้ายขวาครับเนี่ยครับ ไม่รู้แกถนัดข้างไหนกันแน่ครับ หกสี่ครับตัดไปครับหินครับ ยังอยู่ครับ เอาครับยังอยู่ โอ้โหประยุทธ์ครับ ลูกนี้ทำดีมากครับผม ฝากแชร์เพจให้หน่อยนะครับผม ป่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่สนามสาสาทรสนามสองนะครับผมใครอยู่บริเวณใกล้เคียงครับสามารถ เข้ามา เล่นหรือว่าเตะกันได้ครับถ้ามีพื้นฐานโอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับ เอาแล้วครับ เจยาบอก เอ้ยเพื่อนต้นครับเจยาบอกมันไม่คุ้มครับ เอาแล้วครับ เจยาบอกเดี๋ยวกล่องผมแตกเดี๋ยวกล่องแตก สี่ต่อเจ็ดแล้วครับแต้มครับ อ๋อครับประยุทธ์ครับ แกยึกครับ โอ้โหแกจะยกหรือแกจะปล่อยให้เสียแว่นครับผม เอาครับอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ โอ้ห้าต่อเจ็ดแล้วครับแต้มครับ เอาครับโอ้ดีครับ เอาครับโปรโมเตอร์แดงครับเริ่มสู้อีกแล้วครับ ช่วงต้นเกมครับทะเลาะกับไปกองเชียร์ข้างสนามอยู่ครับผมโปรโมเตอร์แดงครับ นี่แหละครับความสนุกของตะกร้อชิงเงินรางวัลครับผม โอ้โห หกต่อเจ็ดแล้วครับแต้มครับเสียแว่นเปิดครับ ประยุทธ์โอ้โหลูกนี้ห่างครับ โอ้โหหินครับ เมื่อกี้ครับ ตะกร้อไม่ได้เอาหัวครับหินเมื่อกี้ครับเอาหูครับ เอาหูตีครับผม มาดูครับเสียแว่นแกจะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ เจ็ดต่อหกครับ ไปครับหินครับ มีโอกาสแก้ตัวครับ โอ้โห ตีดีครับหินครับ มือแอดมินเริ่มสั่นแล้วครับตอนนี้ หกต่อเจ็ดครับคู่นี้สูสีครับ มาดูครับโอ้ลูกนี้ห่าง เอาครับมีโอกาสแก้ตัวครับ โอ้เซเว่นตีไม่ลงครับดูหินครับหินโดปโอ้เอาล้นไหมครับ วันทูครับ โอ้โห เสียแว่นครับ เสียแว่นเก๋าไอแบบ เขาเรียกว่าเก๋าเกมครับผมโอ้โหเสียแว่นสวนผักครับลูกนี้
เบิ่งแต่ก่องูแต่ก่อขามกระโดดหรอกก็ตามเขาไปหลังนี่
แต้มเจ็ดต่อหกครับ โอ้เซเว่นโยงไปแล้วครับลูกนี้ เอาครับหินโอ้โห ประยุทธ์แกจะเอาหัวหรือเอาเข่าครับเมื่อกี้ หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหเสียแว่นตีดีครับลูกอย่างนี้ แต้มเจ็ดต่อหกครับ โยงอีกแล้วครับ โอ้โหล้นครับ ฟาวครับหินครับ โอ้โหลูกนี้ครับหิน
สามสองต่อสามสอง สามสองต่อ เกี่ยวเลยที่ สองต่อสอง
แปดหกครับแต้มตอนนี้
ห้าร้อยหนึ่ง
แปดหกครับ หินครับ หินยอดโอ้โหยอด โอ้โหเสียแว่นครับ เขาอุตส่าห์แก้มาครับเสียแว่นครับเปิดตรงนี้ประยุทธ์ยกไม่ขึ้นครับผม เนี่ยครับบรรยากาศอยู่ที่สนามสาทรครับ ความสนุกครับผมมาดูดู ครับสายกล้องให้ดูใกล้ๆกันไปเลยครับ อ่ะกลับสู่เกมเหมือนเดิม มาดูโปรโมเตอร์แดงแกจะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ ตัดมาครับ ประยุทธ์ครับ โอ้ลูกนี้ไกลครับแก้ครับ เอาครับ
แต้มได้เลยนี่
แปดหก
ฮะแต้มได้เลย
เจ็ด แปดหก หกแปดหกแปดเอาครับ ยังอยู่
แปดหก
น่าจะขึ้นเจ็ดแล้วครับลูกนี้ครับ น่าจะเจ็ดต่อหกแล้วครับ เจ็ดต่อแปดแล้วครับแต้มครับ ไปครับ เอาครับโอ้เสียแว่นตีลูกนี้ไม่มีใครเกี่ยวแล้วครับตีเข้ากลางไม่มีใครเกี่ยวแล้วครับ ครับมาดูเสียแว่นจะเสิร์ฟไปไหนครับ แปดต่อเจ็ดครับโยงอีกแล้วครับ โยงเหรอโยงเหรอหินบอกโอ้หลังเท้าครับโอ้โหพอครับพอพอครับ โอ้โหเดี๋ยวเตะกองเชียร์ก็ไม่มีใครเชียร์นะครับถ้าไม่มีกองเชียร์ก็ไม่สนุกนะครับ เหมือนกับฟุตบอลครับผมถ้าเตะไม่มีกองเชียร์เหมือนกับ ความสนุกนี่หายไปเยอะเลยครับอ่ะ พูดยิ่งไปกันเรื่อยครับกลับสู่เกมเหมือนเดิม แต้มเจ็ดต่อแปดครับโปรโมเตอร์ครับ ตัดไปตรงนี้ประยุทธ์อยู่ยาวสบายสบาย หล่นก็โอ้ยครับ
แต่ประยุทธ์เถอะประยุทธ์
โปรโมเตอร์แดงครับโอ้โหลูกง่ายๆครับแกรับ
ประยุทธ์มาให้กินขามเลย กินลองขาย
แปดต่อเจ็ดครับ
เออ
โอ้ลูกนี้ครับสบายสบายเอาครับ เอาใหม่ครับมีโอกาสแก้ตัวครับ หินมีโอกาสแก้ตัว โอ้ซ้ายขวาครับ เอาครับโอ้ ฝั่งนี้ตีไม่ลงหินเลยครับ โอ้โหหินแบบสเปซสปาครับแต่ก็ยังได้ครับหิน แต้มเจ็ดต่อแปดครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้ยออครับ โอ้ แปดแปดแล้วครับ เอาครับแต้มเสมอแล้วครับตอนนี้ครับ จากโปรโมเตอร์ตามอยู่ นี่ กลับมาเสมอครับ ล้นนี่แล้วครับได้แต้มเปล่าครับโปรโมเตอร์ครับ โอ้โห โปรโมเตอร์ครับเอาแล้วครับเริ่มมั่นใจครับ เนี่ยครับเสียแว่นครับ เริ่มไม่มีเสียงครับเสียแว่นเริ่มนิ่งครับ แต่ก็แค่สไตล์นี้ครับเสียแว่นครับไม่ค่อยมีเสียงครับ เอาแล้วครับโปรโมเตอร์แซง ตามมาตลอดครับผม ขึ้นมาแซงครับตอนนี้น่าจะโปรโมเตอร์ เก้าต่อแปดแต้มนะครับ เก้าต่อแปดครับแต้มครับ ดูว่าโปรโมเตอร์เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟตัดมาซ้ายเอาละครับโอ้ กองเชียร์ครับ ให้พื้นที่นักกีฬาหน่อยครับผมแต่ก็ครับเขาเตะ เขาเตะได้เสียกันเยอะนะครับ เอาละครับ ศูนย์แปดแล้วครับแต้มครับ ไปครับโอ้โหเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับ โอ้โหเสียแว่นครับผม มาดูครับ set point ครั้งที่หนึ่งครับฝั่งนู้นครับโปรโมเตอร์ครับ มาครับ จะ happy birthday หรือเปล่าครับ เอาครับลูกเดียวเกมครับ set point ครั้งที่หนึ่งครับมาดูครับ ตัดนะครับเอาครับประยุทธ์ โอ้ห่างตรงนี้ได้แก้ครับโอ้ จบเกมครับ เสียแว่นประยุทธ์อยู่ยาวครับแพ้ครับ แพ้ให้กับไอ โปรโมเตอร์แดงกับหินสปปครับโอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวถ่ายคู่ต่อไปให้ดูครับขอบคุณมากครับ